จะทำฟันจากต้องเสียเงินหลักแสนเหลือแค่หลักพันคนไข้ทำอะไร ฟันหน้า6ซี่นะคะ เป็นสะพานฟันแล้วก็ต้องการเปลี่ยนเป็นรากฟันเทียมเพราะรู้สึกว่าฟันตัวเองไม่สวย แต่ทีนี้ประเด็นก็คือถ้าเกิดว่าเราจะรื้อสะพานฟันทั้งหมดเนี้ยอาจจะมีปัญหาว่าฟันที่เป็นแกนข้างในอาจจะพังได้ และก็คงต้องทำรากฟันเทียมทั้งแผง ถ้าเกิด6ซี่ก็แน่นอนว่าเกินหลักแสนแน่ๆค่ะ และประเด็นหมอคิดว่าการที่จะเปลี่ยนเป็นรากฟันเทียมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สวยไปมากกว่านี้หมอก็เลยบอกว่าโอเคคนไข้คะรู้สึกว่าฟันหน้าของตัวเองอ่ะเหมือนยิ้มอ่ะแล้วมันยกแผงออกมาแค่นั้นหรือเปล่า เพราะว่าฟันหน้าเนี่ยเขาค่อนข้างขาวแล้วฟันกรามน้อยคนละสีกันกรามน้อยทั้งสองซี่เนี่ยเหมือนหุบเข้าไปข้างใน ถ้าเป็นเพราะปัญหานี้หมอขอลองแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่น ก็คือทำ composite veneer ตรงตำแหน่งฟันกรามน้อยทั้งสองข้างอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมด4ซี่คืออย่างละ2ซี่ เพื่อให้สีขาวขึ้น และทำให้ฟันข้างหลังตรงเนี้ยนูนขึ้นมาเพื่อให้รับกับฟันหน้าทำเสร็จอ่ะ พอคนไข้ยิ้มก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันหายแล้วอ่ะนี่ก็คือสวยได้ภายในครั้งเดียว